สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์กันจ้ะ มื้อนี้มาเอาอากาศกันจักหน่อย ออกมาชมทุ่งค่ะ ออกมาเบิ่งข้าว ออกมาชมทุ่ง ข้าวก็งามงามจ้า มาเบิ่งข้าว อาจจะมาจื้นทหาร เป็นตาพากันตกคันแทนาแถบาดนี้ เอา จ้ะ ข้าวก็งาม น้ำก็หลายคัก ทั้งขาดก็พ้องกัน คันแทก็ขาด ข้าวก็งามงามจ้า พุ้นน่ะ ตาสะออนคักบ่ จั่งซี้ล่ะจ้า ลูกอีสานบ้านเฮา บ่มีหยัง ตื่นขึ้นก็ลงทุ่ง มาเบิ่งข้าว จักหน่อยก็ถึงฤดูเก็บเกี่ยว มาเบิ่งใส่ปุ๋ยเอย ดกหญ้าข้าวเอย ซั่นล่ะจ้า ชีวิตของคนอีสาน ดำไว้แล้วเฮาก็มาดกหญ้าข้าว แต่ว่าปีนี้ข้าวมุมนั้นงามคัก ข้าวมุมนั้นงามคัก ล้มแล้ว จักสิได้เกี่ยวบ่บุนี่ พุ้นน่ะค่ะ สวยๆ เลย บรรยากาศนำบ้านนอก ไป ตกตมกับพ้องนั่นละ อยากให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งข้าวงามนำกัน ทั้งงามทั้งขี้ไร้ละจ้า ปนเปื้อกันไป ข้าวบ่เสมอปานใด ข้าวบ่เสมอปานใดค่ะ ปีนี้ อันหม่องจั่งซี้กะบ่งามเด้ หั้นหญ้าหลาย ขึ้นไปพุ้นผัดไคอยู่ ค่ะ จ้า เอาเท่านี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดก็สิพาออกมาเบิ่งใหม่เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะที่รับชม กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ